โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะผมวันนี้ก็อยู่กับผม zagteen เนาะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการรีเซ็ตการตั้งค่าโปรแกรมแบบฉบับรวดเร็วนะครับผม ซึ่งการรีเซ็ตโปรแกรมนั้นเนี่ย มันไม่สามารถรีเซ็ตได้ในตัวโปรแกรมของมันนะฮะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องทำการ ปิดโปรแกรมกันก่อนเนาะนะฮะ ก่อนไปดูยังไงก็ฝากกด Like กด Share กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะฮะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคเรามาดูวิธีทำกันดีกว่านะฮะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องทำการปิดโปรแกรมไปก่อนเนาะทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปแบบนี้นะฮะแล้วก็มี โปรแกรมอยู่หน้าเดสก์ท็อปอยู่แล้วนะฮะก็ให้คลิกเมาส์ออกก่อนทุกอย่างนะฮะให้มันอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผมอันดับต่อไปนะฮะผมมาที่แป้นพิมพ์เดี๋ยวผมจะขึ้น ตัวคลิปการกดให้ดูนะฮะอันดับแรกกด Alternate ค้างไว้1ทีนะฮะค้างไว้นะฮะ อันดับต่อมากด Ctrl นะฮะค้างไว้เหมือนกันนะฮะผมอย่าเพิ่งปล่อยเนาะ ตัวที่3ตัวสุดท้ายตัว Shift นะฮะกดค้างไว้ทีนี้มาที่หน้าจอฮะ คลิกขวาที่ โปรแกรมของเราตรงนี้นะกดเข้าไปเลยป๊าบ ทีนี้กด Open หรือว่าเปิดนะฮะ ที่แป้นพิมพ์ยังกดค้างไว้อยู่นะฮะผมจนกว่าเราจะเปิดโปรแกรมเนาะ กดเปิดปุ๊บ โอเคทีนี้ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้โปรแกรมมันจะขึ้นมาว่าเราต้องการจะลบ Plugin Cache แล้วก็ Preference ไหมครับคือการตั้งค่าหรือก็ Cache แล้วก็ Plugin ที่เราโหลดมาใส่ในโปรแกรมเนาะ ถ้าเราต้องการจะ reset ก็เพียงกดโอเคนะฮะผม แต่ณที่นี้ผมยังไม่ต้องการจะ reset นะฮะผมเพราะว่าโปรแกรมมันยังไม่มีปัญหาอะไรเนาะ การที่เราจะมาทำการรีเซ็ตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาที่ว่าโปรแกรมมีปัญหาอืดหน่วงแล้วก็ ค้างบ้าง ตัดต่อไม่ได้หลุดบ้างอะไรแบบนี้หรือว่า ใครต้องการจะเคลียร์แบบ ต้องการจะให้โปรแกรมเหมือนเพิ่งโหลดมาใหม่ๆเนาะ ก็สามารถทำได้นะฮะผม โอเคนะฮะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกด Like กด Share กดติดตามไว้ให้หน่อยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำไม่ได้หรือติดขัดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ ใต้คลิปเลยเนาะ โอเคนะฮะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ